แพง มามันจะมีช่วงลดอยู่แล้วอะผมว่าถ้าใส่ wishlist ไว้อะ มันน่าจะมีช่วงที่ตกมา แบบ สามร้อยอะไรเงี้ยต้องมี ไม่ได้ซื้อตอนลดแล้วได้แปดคนเลยเหรอ เราลุมถึงเมืองเมืองเดียวอย่างนั้นแปดคนอะ น่าสนใจอยู่นะ คือปกติผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้หรอกแต่ว่า ถ้ามีเพื่อนเล่นน่าจะโอเคอยู่ อ๋อขุดเหมือง ตุลาลดอีกเหรอ ตุลามันคืออะไรฮาโลวีน น่าจะลดนะ Steam มันลดเรื่อยๆอ่ะคือจริงๆอยากได้เกมอะไรก็ใส่ wishlist ไว้อ่ะเดี๋ยวมันก็แจ้งเตือนอ่ะในโทรศัพท์มันมีแอป Steam อ่ะ เดี๋ยวแบบแม่งลดอะไรปุ๊บแม่งก็เตือนละ รอธันวาไม่ได้เล่นแล้วธันวาไม่ได้เล่นไปไหนอ่ะ เอทอกทู ตีแตกเออ จริง เขียว แต่อยากเล่นอะไรแบบ แบบลาบอะ เคยเล่นจะปะลาบอะ อยากเล่นอะไรอย่างนั้นนะ ระหว่างกดเวลเล่นแซกกับทำตัง เลือกไม่ถูก ดู ดี เอ็ม เช็ค ดี เอ็ม เหรอ Voyager of Nera เนี่ยคนน่าเล่นน่ะ เอ้แต่อย่าหาว่าอย่างงู้นงี้เลยไอ้เกมแบบนี้แม่งบั๊กเยอะชิบหายเลย ไม่ใช่เหมือนกันอะไรนะเกมภาพแบบเนี้ยแม่งชอบบั๊กเยอะอะ เฮ้ยแต่มันดูดีอยู่ว่ะ มันดูดีอยู่ว่ะ ว่ายน้ำอ่ะดูปะการังอ่ะ สวัสดีพี่บอสสวัสดีก๊อฟครับ คลิปหมดกดตีมแน่นอนเพื่อนไม่มีคลิปลงแล้ว ต้องขึ้น stream นะ ตอนแรกก็จะคิดอยู่ว่าแบบว่าไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูอัดคลิปข้างนอกก็เดี๋ยวไปพากทับเอาก็ได้ง่ายดีไม่ต้องทำซับด้วย แต่คิดไปคิดมา เล่นทั้งทีขึ้น stream หน่อย Samira ดีกว่า ผมว่าไม่มีภาพเล่นป๊อปปี้เลย item อะไรก็ไม่รู้ อุตส่าห์ได้อีเวนต์ชาวแสงไม่ tempo ต้นเกมก็ กากเกิน ลิ้นสองแฉกไว้ฉกพ่อเอ้ย ตัวทีพี่บอสนี่หว่านึกว่าไอ้ก๊อฟพิมพ์ เอ้ยอย่าแพ้นะ สู้เขา ปาฮอกฮาริยา สัตว์หรือไม่ทำเหี้ยอะไรอะ โซไฟเตอร์ใช้ดาบ ห้าวบร ไม่มีทางได้แน่นอน ระหว่างผมหยิบซันไฟไปเก่งตรงนี้กับผมหยิบ ซันไฟแหละ ถ้าหยิบหมัดน่าจะพยายามไอเทมได้ มองอ้วนตลอดไอ้ก๊อฟมันก็น่ารักของมัน จริงใครๆก็ชอบปะวะคาบิกัน <laughs> ไอ้ที่กูอ้วนแล้วกูแดกพ่อมึงเข้าไปเฮ้ยดีๆ กูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะเว้ยเพื่อนมึงมาหยาบคายใส่กูอย่างเงี้ย ได้รักหนึ่งตัวบอร์ดเราโหดเลยใช่ป่ะ จิ้ม ผมว่ามันแพ้เพราะ Unstoppable เลยว่ะ ก็ตอนแรก damage เรายังไม่มีเราไม่น่าหยิบ Unstoppable แต่มันก็ไม่มีอะไรดีเพราะว่าเราทูดีป่ะวะ เปลืองตังค์นี่ ผมขายทิ้นเจ้าไม่ได้วะต้องหวังชนะแล้วขายคาริต้าวะเหี้ยแต่คาริต้าก็ตัวถือของช่วยด้วย โอ้เจอเลือดร้อย เฮ้ยแต่เราอีเวนต์ชาวแสงบอกซันไฟผมว่าเราชนะวะ แบบ คิดถูกปะวะเนี่ยขายคาริต้าแทนอะ สองดาวมันเก่งอยู่นี่ โอ้ โอเค โอเค กระโปรง จะโดนผนิตเหรอ ดรอปแต่ของแท้งไม่เอานะเว้ย โอ้ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ เอ ดี เอ ดี เวท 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 เอ ดี เอา ต้องโกดีคอจริงเหรอ เก็บฟอกไว้ทำยังไงนะ ธนูวันนี้ยัง จี เอส ได้ ถอยมาหน่อย เดี๋ยวไอ้ท็อกมันไม่แทง โอ้เจอคนสติโอ้โหโคตรแข็งเลยโหแล้วก็ได้แกมเบิลแล้ววะแพ้ดิ ไอลินน้องดูไอ้ก๊อฟมันพูดจาสามหาวในช่องดิ เอ็งยอมเหรอวะ เฮ้ยปลาลอดช่องวัดเจดโอ้โหเหลือไว้ทำกรวกอะไรวะเฮียเหลือไว้หก เฮียไว้ดูต่างหน้า อืม เลโอปาตี้ เลโอปาตี้ลุกกูด ถ้าผมอยากเก่งตอนนี้ว่าเลโอปาตี้มันนานอ่ะ ดุบอย่างงั้นเหรอ อ๋อเดอะแกซาแกลิงแกลิง หรือว่าโลเวโก้ดีวะ เกิดมาก็ชั่วละยังทำตัวชั่วชั่วโอ้โห ไอหมุนมัน bully shaming มันมีแต่ body shaming ไม่ใช่หรอ หยอกหยอกเพื่อน ลบและโอ้โหดูดิดาบตามสั่งอะ ตามใจคนดูเกินดาบคนเนี้ย อุ้ยรักถูรักถู คุณฟันให้คนทีมฟันไม่ได้น้องโทษทีว่ะ ผมดับหนึ่งดุบหรือผมเล่นเวโก้ว่ะช่วยด้วย ให้ผมทำอีเวนต์เจ้า อยากเล่น Samira มากกว่า อยากเล่น Samira ไปแคปไอ้นี่มากกว่าโอ้โหแต่ผมไม่ได้ดาบอะดิคนนี้ว่าดาบร้อยเลย อยากได้เจตอะ ว่าอาจจะต้อง กุนซูว่ะช่วยด้วย แน่เลยว่ะ โหฆ่าตายเปล่าวะไอเร็วตัวนั่น รู้สึกมันจะฆ่าไม่ตายเลย เฮ้ยตายอยู่เชี่ยรักโคตรแรง อุ้ยเชี่ย เฮิมเฮ้ยรักมันแรงอยู่นะเนี่ย สุขสันต์วันครบรอบของลูกี้สุขสันต์ครับคูบู คูบูโกะ โอ้โหเชี่ยแล้วก็ได้วีโก้ติดดาบอ่ะจบแล้วว่ะจีจีแมนจีจี เออสวยเอาไปเลย ดาบฟู เอาหมัดแล้วกัน ดูเฟกดิ เสียตังค์นิดหน่อยบอดแข็ง จ่ายครับ เออก้อนหิน โอ้ damage เราน้อยอ่ะเราไหวก้อนหินปะ โอ้แต่ฟอสไลน์เราถึก ฟอสไลน์เราถึกจัด ฟอสไลน์เราถึกจัด เอทอกเข้าไปแล้วโอ้โหย เข้าวางหินเอียงไปหน่อย ผมมีภาพ วีโก้สามปะ เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่า item มัน drop อะไรมาให้ ถ้ามัน drop มาแบบ วีโก้ item เดี๋ยวผมน่าจะโลว่ะ โอ้คนนี้มีจริงแล้ว โอ้ยเป็นแอดวอตคอร์ที่สุ่มได้แกแบ็กอะดีจัด โอ้ไม่ไหวว่าสเวนไม่ลงเลยครับ ถ้าไม่ใช่จริงน่าจะดีกว่านี้อะจริงแม่งแรงอะเด็ตัวละครโคตรโกง แต่เราทำ item tank มาแน่นจัดเลยว่ะผมว่ายังไงเราก็ต้องขึ้นไปหาเซตว่ะ โอเค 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 ตอบ Samira มาด้วย เล่นไปก่อน ไปมึงเอาคุณซูไปน้อง ได้อีกหมัด แค่ Samira สอง and we're fine.
มันดันหนึ่งดาวทั้งบอร์ดเลยอะดิรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ On the eight on the eight เน่ทำเลย พยายามขึ้นเก้าดีกว่า โอ้มันเตเบิลจัดเลยว่ะ บอร์ดสี่หกเจ็ดผมได้ขึ้นห้าสองถ้าผมไม่จ่ายตังค์เลย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะผมได้ขึ้นห้าห้าขึ้นห้าห้าเลสเซเราแพ้แต่ตังห้าสิบกูเหลือเลือดไปเล่นยี่สิบถ้าเกิดกูแพ้ โอเคถ้าผมหยิบควรหยิบ คิว เอส แล้วไปเทปโป้เลยวะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมสงสัยว่าผม mark สเวนทำไมวะ บอร์ดนี้มันใช้สเวนด้วยเหรอ อ๋อ ผมไปควบลักรีโลแน่เลย ลักรีโลมันใช้สเวนใส่เป็นอูเดียดีกว่า โอ้โห ดอนคอ แพ้ร้อยดิ หัวใจบวกดอนคอ อุ้ย เฮ้ยทำไมมันดูตายได้อะ เฮ้ยเร็วมันดูตายได้จริงเออแพ้อยู่ดิหน่อยนึง สามสี่สี่สิบเหลือเลือดไปเล่นสามสิบอะได้อยู่มั้ง เวโก้สาม hit everything bro ไก insane ปัญหาคือไม่มี damage แต่ตอนเนี้ย โอ้โหแล้วมาเจอคนจะตาย เจ็ดศูนย์แล้วดิ นายไลฟ์ที่เลือดน้อยเฮียมันโหดจัด ปัญหาคือ damage ไม่พอจริงตอนนี้ ผมว่าจริงถ้าผม sense อะแล้วผมฮิตสักตัวหนึ่งไม่เซ็ตก็ก็ Samira ผมว่าผม top four ร้อยเลยแต่ว่า แต่ว่า บวกสิบอะไอ้เหี้ย บวกสิบแต้มอะ โอเค อุ้ย ใส่ใครไปอะการ์ดเบรก ฮะ item หายไปไหนอะผมมี belt ไม่ใช่เหรอ ฮะ What Help โอ้โหอยู่นี่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นึกว่าของหาย พี่คนนี้เขาหลังผมแตกหมดเลยอะ ผมขึ้นได้เลยวะผมนับเลขผิดไปหน่อย แต่เป็นเรื่องที่ดี คือไปเลยแหละ มีทั้งสองทุบ No Gwen it fine โอ้น่าจะโพลดีๆได้ละ คนละรุ่นเลยเฮียบอท โอ้ผมได้ที่ห้าว่ะตอนเนี้ย เขาน่าจะไม่ยอมตายกันง่ายๆ อุ้ยไหวเฉย เอ๊ะนิดเดียว หนึ่งเกวน bro please man no no not like this ผมว่ารักว่ะ โอเค ที่สี่ ที่สี่ it fine โอ้โห แม่งมาตอนนี้กูรู้เลยว่าตาหน้ากูแตกร้อยเลย timing ดีอย่างนี้เกม อัพสักอย่างได้ไหมอะก่อนตาย <laughs> กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ยชนะได้ที่สาม ชนะยังไง เลือดมันไม่ลดเลยเฮีย โอเค เอ้ายังอยู่ครับ เอ้าที่สามครับ อยากได้ออนดีเอทอะ ขอร้อง โอเค ทุกอย่างมาตอนสุดท้าย มาเมื่อสาย โอ้โห ที จี ก็ไม่ได้เช็ค เอาชนะเงา โอ้โห เชื่อมันเป็นไอ้นี่ที่ เป็นนายไลฟ์ป่ะ มันไม่ยอมตายอ่ะ อุ๊ย แต่ฮิตครับ Baby you โอ้ย ไม่ขยับเลย โอเค จะสู้สอง ไม่มีเฮีย เล่นละเอียดครับ เขาน่าจะรู้ตัวแล้วผมว่าเขาน่าจะขยับอยู่ แหม ไหวปะวะ จริงๆผมน่าจะขยับไปแค่เซตแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เซตไม่น่าตายก่อนเวโก้นะ เอ้ยเวโก้ไม่น่าตายก่อนเซตกูหลอนอะไรอะ โอเค จีจี